ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง THIS TOO SHALL PASS วันนี้พบกันอีกครั้งในหัวข้อ เหนือกว่าคนอื่นแบบคน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ บนโลกนี้มีคนอยู่หลายพันล้านคนแต่มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่สามารถทะลุเพดานชีวิต และไปไกลกว่าคนทั่วไป พวกเขาไม่ได้เก่ง โดยกำเนิดไม่ได้เกิดมาพร้อมโอกาสที่ดีกว่าเสมอไปแต่สิ่งที่พวกเขามีคือ วิธีคิดและพฤติกรรมประจำวันที่แตกต่างจากคนส่วนใหญ่ คนกลุ่มนี้มักถูกเรียกว่าคน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพราะเป็นสัดส่วนเล็กน้อยที่สามารถฝ่ากระแสชีวิตธรรมดาธรรมดาและสร้างผลลัพธ์ที่ไม่ธรรมดา ในบทความนี้เราจะพาคุณไล่เรียงทีละก้าวว่า คน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คิดอย่างไรใช้ชีวิตแบบไหน และถ้าคุณอยากเข้าไปอยู่ในกลุ่มนั้น คุณต้องเปลี่ยนอะไรบ้าง หนึ่ง คิดระยะยาวเสมอ คนส่วนใหญ่ใช้ชีวิตวันต่อวันแต่คน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มองเป็นสิบปี คนทั่วไปมักให้ความสำคัญกับสิ่งที่ได้ผลทันที เช่นรายได้วันนี้ความสุขชั่วคราว หรือคำชมจากคนรอบตัวแต่คน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มองลึกกว่านั้น เขาถามตัวเองว่า สิ่งที่ฉันทำอยู่วันนี้จะนำไปสู่เป้าหมายระยะยาวหรือไม่ ไม่ใช่แค่การตั้งเป้าหมาย ห้า ปี หนึ่ง ศูนย์ ปีเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการเลือกสิ่งที่ควรทำมากกว่าอยากทำ ตัวอย่างเช่น เขาอาจเลือกใช้เวลาศึกษาเรื่องการเงินแทนที่จะดูซีรีส์ เขาอาจเลือกลงทุนในความรู้แทนที่จะใช้เงินซื้อของตามกระแส ถามตัวเอง เป้าหมายในอีกห้าปีของคุณคืออะไร วันนี้คุณกำลังทำอะไรเพื่อให้เข้าใกล้มัน สอง มีวินัยมากกว่าความรู้สึก คน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ทำเมื่อมีแรงบันดาลใจคน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทำแม้ไม่มีแรงเลยสักนิด คนทั่วไปมักทำงานตามอารมณ์รอวันที่รู้สึกพร้อม แต่วันแบบนั้นมีน้อยมาก ในขณะที่คน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ พึ่งพา วินัย มากกว่าอารมณ์เขาตื่นเวลาเดิมทำงานตามแผนไม่ใช่ตามอารมณ์ วินัยทำให้เขาทำสิ่งเล็กๆซ้ำๆอย่างสม่ำเสมอ และสิ่งเล็กๆเหล่านี้คือสิ่งที่ทบต้น ไปจนกลายเป็นผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ในอนาคต ตัวอย่าง เขาไม่ออกกำลังกายแค่ตอนว่างแต่จัดเวลาออกเสมอ เขาเขียนบันทึกเป้าหมายและทบทวนตัวเองทุกวันแม้จะเหนื่อยแค่ไหน ถามตัวเอง มีสิ่งใดบ้างที่คุณรู้ว่าควรทำแต่ยังผัดวันประกันพรุ่ง ถ้าเริ่มทำวันละนิดวันนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของอะไรได้บ้าง สาม ควบคุมเวลาไม่ใช่แค่บริหารเวลา ทุกนาทีของคน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถูกออกแบบไม่ได้ปล่อยให้ไหลผ่านไปเฉยๆ หลายคนยุ่งมากแต่ไม่ได้สำเร็จอะไรเลย เพราะไม่ได้จัดการเวลาด้วยความตั้งใจในขณะที่คน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไม่ปล่อยให้ตัวเอง ยุ่งแต่ไร้คุณค่า เขามีตารางมีลำดับความสำคัญและรู้ว่าเวลาของตัวเองควรถูกใช้ไปกับอะไร เขาแยกแยะระหว่างสิ่งเร่งด่วนกับสำคัญ และให้ความสำคัญกับสิ่งที่เปลี่ยนอนาคตไม่ใช่แค่แก้ปัญหาชั่วคราว เคล็ดลับที่คน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ใช้ วางแผนล่วงหน้าทุกวัน ใช้หลัก แปดสิบ ยี่สิบ เน้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ให้ผลลัพธ์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตัดสิ่งรบกวนเช่นมือถือ โซเชียล ถามตัวเอง วันนี้คุณใช้เวลากับอะไรบ้าง กี่เปอร์เซ็นต์ของมันที่พาคุณเข้าใกล้เป้าหมาย สี่ กล้าที่จะโดดเด่นไม่กลัวแตกต่าง คน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ยอมถูกมองว่าแปลกเพื่อที่จะได้มีชีวิตแบบที่ใครก็ไม่มี คนธรรมดากลัวการถูกตัดสินเขาจึงเลือกทำในสิ่งที่คนอื่นทำเพื่อจะได้ไม่โดดเด่น ไม่ถูกวิจารณ์แต่คน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไม่สนว่าคนจะว่าอะไรถ้ามันคือสิ่งที่เขาเชื่อ เขาเลือกเดินเส้นทางที่คนอื่น ยังไม่กล้าเดินแม้จะเดียวดายช่วงแรกแต่เพราะเขาเดินเร็วกว่า เขาจึงไปไกลกว่าเสมอ ตัวอย่าง คนทั่วไปอาจเล่นโซเชียลเพื่อความบันเทิงแต่คน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ใช้มันสร้างแบรนด์ คนทั่วไปอาจไม่กล้าถ่ายคลิปลง TikTok แต่คน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ใช้มันเปิดโอกาสใหม่ในชีวิต ถามตัวเอง อะไรคือสิ่งที่คุณอยากทำแต่ไม่กล้าทำเพราะกลัวคำวิจารณ์ ถ้าคุณกล้าลงมือวันนี้อีกหนึ่งปีชีวิตจะเปลี่ยนแค่ไหน ห้า ลงมือก่อนค่อยแก้ทีหลัง ความสมบูรณ์แบบคือข้ออ้างของคนที่ไม่กล้าทำ คนส่วนใหญ่เสียเวลาคิดมากไปตัดสินใจช้ากลัวพลาดจึง ไม่เริ่มต้นสักทีขณะที่คน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มีแนวคิดว่า ดีกว่าที่จะเริ่มต้นไม่สมบูรณ์ดีกว่าไม่เริ่มเลย เขาเริ่มจากเวอร์ชั่นแย่ๆแรกแล้วพัฒนาไปเรื่อยๆจนกลายเป็นเวอร์ชั่นที่ดี ตัวอย่าง เริ่มเขียนบทความโดยไม่รอคำว่า เขียนดี เริ่มขายของออนไลน์แม้จะยังไม่เก่งโฆษณา ถามตัวเอง วันนี้คุณยังรออะไรอยู่ ถ้าลงมือเลยตอนนี้คุณจะเรียนรู้อะไรในเจ็ดวันแรก หก เลือกคบคนที่เติมพลัง ไม่ใช่ดูดพลัง คุณคือค่าเฉลี่ยของคนห้าคนที่คุณใช้เวลาด้วยมากที่สุด คน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เข้าใจดีว่า สภาพแวดล้อมมีอิทธิพลอย่างมหาศาลต่อความคิดพฤติกรรมและผลลัพธ์ในชีวิตเขาจึงเลือกคบคนอย่างรอบคอบ เขาอยู่ใกล้คนที่ท้าทายให้เขาเก่งขึ้น ไม่ใช่คนที่ขอให้เขาลดระดับตัวเองลงเพื่อให้เข้ากันได้ ไม่ใช่ทุกคนที่สมควรอยู่ในวงชีวิตของเรา เพราะบางคนเป็นเหมือนแบตเตอรี่เสียที่ไม่ว่าเราจะเติมพลังแค่ไหนก็หมดไฟทุกครั้งที่อยู่ใกล้ ลักษณะของคนที่คน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มักเลือกอยู่ด้วย คนที่มีเป้าหมายในชีวิต คนที่พัฒนาตัวเองเสมอ คนที่ให้พลังงานบวกสนับสนุนและจริงใจ ถามตัวเอง คนที่คุณใช้เวลาด้วยทุกวันนี้เป็นแรงผลักหรือเป็นแรงถ่วง คุณกล้าลดเวลากับคนที่บั่นทอนคุณหรือไม่ เจ็ด ยอมรับความล้มเหลวแล้วลุกให้เร็ว คนทั่วไปกลัวล้มจนไม่กล้าเริ่มคน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ รู้ว่าล้มคือขั้นตอนหนึ่งของความสำเร็จ ไม่มีใครที่ไม่เคยล้มมีแต่คนที่ล้มแล้วไม่ลุกกับคนที่ล้มแล้วลุกเร็ว คน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไม่เอาความล้มเหลวมาเป็นข้อพิสูจน์ว่าตัวเองไม่ดีพอแต่เขาใช้มันเป็นครูเป็นบทเรียนและเป็นรอยแผลที่กลายเป็นเกราะ เขาเข้าใจว่าความล้มเหลวไม่ใช่ศัตรูแต่เป็นแค่ค่าใช้จ่ายในการเรียนรู้ ตัวอย่างจากชีวิตจริง โทมัส เอดิสันล้มเหลวกว่า หนึ่งพัน ครั้งก่อนจะสร้างหลอดไฟได้ แจ็ค หม่าโดนปฏิเสธจาก เค เอฟ ซี แต่กลายเป็นผู้ก่อตั้ง อาลีบาบา ถามตัวเอง คุณยังกลัวล้มอยู่ไหม หรือคุณกลัวไม่กล้าล้มมากกว่า ความล้มเหลวล่าสุดสอนอะไรคุณ แปด มีเป้าหมายที่ชัดและยึดมั่นในมัน ไม่มีลมใดช่วยเรือที่ไม่รู้ว่าจะแล่นไปทิศไหน คนทั่วไปใช้ชีวิตแบบปล่อยให้ไหลไปตามน้ำ ตื่นมาทำงานกลับบ้านกินข้าวนอนวนซ้ำ โดยไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจน แต่คน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ใช้ชีวิตแบบมีทิศทางเขามีภาพชัดในหัวว่าอยากเป็นใครมีชีวิตแบบไหน และวางแผนเดินไปหามันทุกวัน เป้าหมายของเขาไม่ใช่แค่อยากรวย หรืออยากมีความสุข แต่เป็นเป้าหมายที่วัดผลได้มีแผนและมีแรงผลักจากภายใน วิธีการตั้งเป้าแบบคน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เขียนเป้าหมายลงกระดาษไม่ใช่แค่คิดลอยๆ แบ่งเป้าหมายใหญ่เป็นเป้าหมายย่อย ทบทวนเป้าหมายทุกเช้าเย็น ถามตัวเอง เป้าหมายในชีวิตคุณคืออะไรแน่ชัดไหม ทุกเช้าที่ตื่นมาคุณรู้ไหมว่ากำลังทำไปเพื่ออะไร เก้า ไม่หยุดเรียนรู้ โลกหมุนทุกวันถ้าคุณหยุดเรียนรู้คุณก็จะถูกทิ้งไว้ข้างหลัง คนทั่วไปเลิกเรียนเมื่อเรียนจบมหาวิทยาลัยแต่คน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไม่เคยหยุดเรียนเพราะเขาเข้าใจว่า ความรู้คืออาวุธที่ไม่มีวันล้าสมัย เขาอ่านหนังสือฟังพอดแคสต์ดูคอร์สออนไลน์พูดคุยกับคนเก่งๆ และเรียนรู้จากทุกความผิดพลาดเขาไม่แค่เรียนรู้เพื่อรู้แต่เรียนรู้เพื่อปรับใช้ เขาเปลี่ยนเวลาเล่นมือถือวันละ สามสิบ นาทีมาเป็นเวลาเรียนรู้สิ่งใหม่ ตัวอย่าง บิล เกตอ่านหนังสือวันละหนึ่งชั่วโมงแม้จะเป็นมหาเศรษฐี อีลอน มัสก์เรียนรู้วิศวกรรมจากการอ่านหนังสือ และพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญ ถามตัวเอง วันนี้คุณเรียนรู้อะไรใหม่บ้าง หนึ่งปีที่ผ่านมาความรู้ของคุณเพิ่มขึ้นหรือยังคงเท่าเดิม สิบ เป็นนักให้ไม่ใช่แค่ผู้รับ การให้คือการลงทุนระยะยาวที่ได้ผลตอบแทนสูงที่สุดในชีวิต คน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เข้าใจว่าคุณค่าของชีวิตไม่ได้อยู่ที่มีเท่าไหร่ แต่อยู่ที่คุณสามารถให้ได้มากแค่ไหน เขาไม่หวงความรู้ไม่อิจฉาความสำเร็จคนอื่น และไม่กลัวว่าให้ไปแล้วตัวเองจะน้อยลง เพราะเขารู้ว่าการให้คือการขยายตัวตนความสัมพันธ์และความเคารพจากคนรอบข้าง สิ่งที่คน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มักให้ ให้ความรู้แชร์ประสบการณ์ ให้โอกาสสนับสนุนคนอื่น ให้คำแนะนำและแรงบันดาลใจ ถามตัวเอง คุณได้ช่วยใครบางคนในวันนี้หรือยัง คุณสามารถให้อะไรได้บ้างโดยไม่ต้องรอให้รวยก่อน สรุปส่งท้าย คน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้เกิดมาเหนือกว่า แต่เขาเลือกที่จะเหนือกว่า ทุกอย่างที่คุณได้อ่านไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องมีพรสวรรค์ถึงจะทำได้ แต่เป็นสิ่งที่คุณสามารถเลือกทำได้ตั้งแต่วันนี้ ถ้าคุณเลือกมองไกล ถ้าคุณเลือกสร้างวินัย ถ้าคุณเลือกจัดการเวลา ถ้าคุณเลือกอยู่กับคนที่เติมไฟ ถ้าคุณกล้าล้มกล้าลุก ถ้าคุณตั้งเป้าหมายที่ใช่ ถ้าคุณเรียนรู้ไม่หยุด และถ้าคุณกล้าให้มากกว่าที่เคย คุณจะค่อยๆเปลี่ยนจากคนธรรมดาไปเป็นคนที่ไม่ธรรมดา และไม่นานคุณจะพบว่าตัวเองเริ่มเข้าใกล้กลุ่ม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มากกว่าที่เคยคิด จงจำไว้ว่า ชีวิตไม่ต้องดีกว่าคนอื่นแต่ต้องดีกว่าเมื่อวานของตัวเองเสมอ และเมื่อคุณดีขึ้นในทุกๆวันคน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คนต่อไปอาจเป็นคุณ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเหนือกว่าคนอื่นแบบคน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถ้าชอบเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ ลาไปก่อน สวัสดีครับ